สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ Skibidi อี พี ที่ หกสิบสอง นะครับ เปิดฉากมาก็พบกับ cameraman กำลังรักษาเพื่อนที่กำลังบาดเจ็บอยู่ แล้วก็เติมฟื้นขึ้นมา และ มี cameraman นะครับจับ Skibidi ได้แล้วก็เล่นโยนไปโยนมาโยนไประเบิด และแล้วอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียง ข้าศึกบุกมานะครับน่าจะเป็น Skibidi Toilet นะครับ ฝูงหนึ่งกำลังวิ่งไล่ cameraman และมีฝูงดูเพล็กแอสไต Skibidi Toilet ตามมาด้วย การต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ Skibidi เริ่มบุกทำลาย ฝั่ง cameraman อย่างหนักนะครับ และใช้เสียงของ speaker ทำให้คาเมล่าต้องหาหูฟังมาช่วยปิด และแล้วก็มีเลเซอร์ Skibidi Toilet ปรากฏตัวขึ้นยิงทำร้ายเมืองอย่าง หนักและ สมาชิก Spider Skibidi Toilet มาเป็นกำลังเสริมช่วยบุกเมือง และการต่อสู้ก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ มีฝูง Skibidi Toilet ลา Skibidi มาช่วยอีกกำลังหนึ่ง